นายสมใจจำดิตหัวหน้าป้องกันเทศบาลเมืองเขาลูกช้างได้รับมอบหมายจากท่านนายกเทศมนตรีนายจักรธร สุริเฉวง ให้มาตรวจสอบกรณีเหตุวาตภัยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ได้ทำการตรวจสอบจำนวน สิบ ครัวเรือน นะครับ อยู่ระหว่าง การให้ความช่วยเหลือครับ
จบแล้วนะ เออแต่ก็เราได้ดีไหมแต่ก็เราได้ดีไหม
เขาก็ติดธุระและน้องดิฟน้องดิฟ
คนใหญ่คนใหญ่ไม่รู้ละ
เรียนพี่สาว
โอ้ ลุ่มเล่งเออ
มุน
หมุนเลยเออโอ้
มุนเลยค่ะโอ้ มุนไม่โดน
นี่ซ้อมเสร็จแล้วนะ
เนี่ยค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามามอบมา
อ่า
มาครับมาครับสิบตัวสิบตัว
วัดดีวัดดี กี่ขวด ไหนนายองบานมาเอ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 าโอเคเอาโอเคเอาละเรียบร้อยเอา
ครับ
เอาวัด
ยาย
นั่งที่
ดี
น้องดิฟค่ะ
ระยะ
วัดดีครับโอเค
ยายน้องดิฟ
เอาละไป
ขอบคุณค่ะ
นะครับนั่งเล็ก
เอาเอาโอเคมาเยี่ยมให้กำลังใจเอาให้ผู้ใหญ่มาโอเคเอาตรงหลังให้ผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่
นะครับ ครับ ตามหลังครับตามหลังครับครับตามหลังตามหลังตามหลัง
เอาผู้ใหญ่ เอาเนี่ยผู้ใหญ่ไปนะเอาไปเลย
ลำดับต่อไป
นะเอาดับเต้น
ครับไปตัดที่อ่ะ
โอเค
ได้อาคม
นะเอาแล้วมาเยี่ยมให้กำลังใจ โอเคนะเอาไป
ได้ต่อไปมา
ขอบคุณทุกทางที่มา
โอเคนะเอาโอเคครับโอเค
ดูแลค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาแล้ว ดี เขาแจ้งผม
ค่ะ